สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะ เรามีกิจกรรมจับฉลากรายชื่อผู้โชคดี รับรางวัลจากทางธนาคารโรงเรียนค่ะ ทั้งหมดจำนวน 11 รางวัลด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้จะมามอบรางวัลให้กับนักเรียนผู้โชคดีค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญท่านรองสุภาพรหลงทะเลค่ะ รองท่านผู้อำนวยการ เป็นเกียรติขึ้นมอบรางวัลให้กับนักเรียนของเราขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะเราจะประกาศจากรางวัลลำดับสุดท้ายขึ้นมา และจะเป็นรางวัลที่1นะคะ รางวัลลำดับสุดท้ายนะคะ เด็กชายจตุรวิทย์ชุ่มกลาง นักเรียนชั้นม.2/10 ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ยังเมื่อยเลย
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ
เอมาก
นางสาวธนวรรณโฉมงาม นักเรียนชั้นม.5/1 ค่ะ
เด็กถึงเก้า
เด็กหญิงกนกพรรื่นรวย นักเรียนชั้นม.2/4 ค่ะ
อ่า คนจะถาม ฮะ
นางสาวทิพยาพรรอดกลาง นักเรียนชั้นม.6/9 ค่ะ
เฮ้ยจานบัง จานบังอ่ะ แน่บังใหญ่เลยสิเนี่ย
เด็กหญิงพิชานันท์ชิดนอก นักเรียนชั้นม.2/4 ค่ะ
นั่น ดีใจ เมื่อย
เด็กหญิงทาริกาพีลาสุข นักเรียนชั้นม.1/6 ค่ะ
ที่สั่นเลยไงเนี่ย เออสั่นเลยเดี๋ยว มันสั่นเลย
ค่ะขอขอบพระคุณท่านรองสุภาพรหลงทะเลเป็นอย่างสูงค่ะลำดับถัดไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านรองสุวรีเจริญสุขเป็นเกียรติขึ้นมอบรางวัลอีกครั้งค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ และอีก5รางวัลสุดท้ายนะคะ
ฉันลืม ก็จุดที่หาย
นางสาววลิศลากรกลาง นักเรียนชั้นม.4/11 ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เยอะ จับ
นางสาวบงกฎโนนกระโทก นักเรียนชั้นม.6/9
ส่งมอฉัดอยู่เลย
เด็กชายธนกรลาดนอก นักเรียนชั้นม.2/4 และอีก2รางวัลสุดท้ายนะคะ นางสาวชนิสลาหมายวงกลาง นักเรียนชั้นม.4/10 ค่ะและรางวัลที่1นะคะ ได้แก่นางสาวปัญญาลักษณ์พิมนาคา นักเรียนชั้นม .4/10 ขอเสียงปรบมืออีกครั้งด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนผู้โชคดีทุกคนนะคะลำดับถัดไปขอเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันค่ะ เชิญด้านหน้าค่ะ